นี่จะดูอะไรดีว่าอืมจะอะไรดี อืมดูช่องตัวเองดีกว่า โอ้ยเย็ดขี้ สองร้อย sub แล้วครับท่านผู้ชม สองร้อยแล้ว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 สองร้อย sub แล้วเออช่างแม่ง ไม่ใช่ช่างแม่งนะสองร้อย sub แล้วท่านผู้ชมโอ้โหขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับเออเดี๋ยวกดคลิปผิดเอ้ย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 ใจ
อันนี้คือดิสผม
เอ้ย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 ใจเย็นก็ไปเดี๋ยว ตัดไปตอนเอ้ย เอ้ยไปเข้าสู่ intro กันเลยไป
It's terrifying. That we're meant to be.
ดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมนัทนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม OFF Bi กันนะครับ โอ้คลิปเสียต้องอัดใหม่เออ เออก็ผมโดเนทไปแล้วนะครับเติมไปร้อย Robux เข้าใจปะอืมก็ ต้องอัดคลิปใหม่อ่ะอืม เศร้า ป่ะป่ะป่ะคลิปนี้ขอสิบไลค์นะครับ อืม เดี๋ยวแม่ด่า กลัวแม่ด่า ตอนนั้นไปผมอัดคลิปใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ดิไม่อัดคลิป บอกฟุตธรรมดาเว้ยแล้ว <laughs> แล้วเขาคิดว่าผมเป็นพี่พี่อ้นอะพี่คิงนั่นเอกดีอะ เข้าเรื่องกันต่อ แล้วแบบเขาเขาพิมพ์ว่า เอฟ ซี เฉยยังงงเลยอะไรวะ เอฟ ซี ร้องเพลงเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู อืมเห็นยัง โอเค โอเค เนี่ยตรงนี้ผมผ่านยากชิบหายเลยผ่าน เกมนี้เขากำลังพัฒนาครับลิงก์เกมอยู่ข้างใต้ล่างคลิปฮะ อ๋อเมื่อกี้หมื่นเมื่อกี้หมื่นเมื่อกี้หมื่น ไปไปไป ผมไม่รู้จะอัดคลิปเลยนะครับอัดที่คลิปนี้ก่อนงานลูกค้าเสร็จสบาย ก็บอกสบายเออเรียบร้อยเออ ตอนนี้ผมตอนหาดาบอะไม่อัดคลิปเพราะเอ้ยปิดอะไรวะ ตัดคลิปเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่ทันมันเดี๋ยวมันแหลก เพราะมันจะหาแล้วไง แต่ก็ครบสามเล่มแล้ว ลูกค้าเขาเอาทั้งสามเล่มสองร้อยสองร้อยหกสิบบาทถูกถูกปะล่ะครับ ผมจำได้อันนี้ก็น้ำเอ้ยไม่ กูกำลังจะเดินออกเลย จำได้นะเขามาสีแดงเออ คลิป เพราะผมรู้เพราะตอนนั้นไอ้นั่นเขาช่วย <laughs> ไม่ได้คลิปคลิปกูเสีย เออ ผมรู้จริงๆ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วอะไร อันนี้กูโง่เอง ถึงสามร้อยซับแจกอะไรดีครับ เอ้ย เกือบตก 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 มา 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 นี่ อันนี้ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆ เกือบ เอ้ย อื้อหือ อ้าวรอ เอามา มา เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ออมออม เออ ออมออมมือ ออมออม what the fuck ออมออม ช่างเหอะ ไหน เล่นมุมมอง ไหน อืม เต้นโชว์หนึ่งสเต็ป เฮ้ย คนขายดาบเขามาแบกลงนะครับ เมื่อวาน ผมไปเจอมา เขานี่ชอบแบกลงจังเลย แม่งโคตรเหมือนเลย ดู ผมหาดาบมา ผมไม่เคยได้ดาบซ้ำเลย ยกเว้นรหัสตัวเอง รหัสลูกค้าแม่งไม่เคยซ้ำเลย รหัสกูนะแม่ง โอ้โห รหัสผมทีเนี่ยซ้ำรัวๆ ถ้าคลิปนี้มีแบบพูดคำหยาบนิดหน่อยก็ขออภัยทุกท่านเลยนะครับ อืม คลิปที่แล้ว เอ้ย คลิปสองคลิปที่แล้ว อืม อะไรวะ อาคลิปทดสอบสังคมไป โห น่าจะคนที่ไม่ได้ตังค์นะ ถึงจะกดที่ไม่ที่ไม่เขาเขากด dislike กัน คนที่ไม่ได้ตังค์แม่งกด dislike โดนโดนกระหน่ำรัวๆ ก็ขอบคุณนะครับ กดไลค์หกเลยอะแต่ dislike สามก็ไม่เป็นไร ฝึกไปเรื่อยๆ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อคอม เฮ้ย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  อือหือ นี่แน่ เฮ้ย เกือบล่วง เอ้ย ห้องอะไรวะ โอ้ อันนี้ที่ผมไม่ผ่านใช่ไหม เออ กูไม่ผ่านจริงๆด้วย กูอยาก donate Enjoy admin เออ กูอยากจอยมากเลยเนี่ย บอกว่าสเปคเหรอ สเปคเหรอ แล้วกูก็พิมพ์ไม่ได้อะสุดยอดปะ เกมดีนี่ เอ้ย ลิงก์เกมนี้อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ แล้วลิงก์ Discord ก็อยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนกัน นี่ ลองดูดีๆ ปุ๊บ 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 นี่แน่ นี่แน่ อืม ก็มาเหมือนล่อ เอ้ย หือ เมื่อกี้ไม่ดู ง่วงวะหาดาบทั้งวันทั้งคืน ดาบก็เกิดเมื่อเช้าด้วยเมื่อเช้าตอนหกโมงเช้า แต่หลับหลับหลับเผลอหลับหลับยาวเลยอะ เพื่อนมันเจอเว้ย เอ้ยไม่ดิ ทีมงานมัน ทีมงานมัน เอ พี เค แล้ว เพื่อน เอ้ย ทีมงานอีกคนมันก็เจอแล้วผมก็นั่นแหละ แล้วกูก็อยากจะกระทืบเกมนี้จังเลย เข้าใจปะ โดเนทไปแล้วนะเว้ย พลังเทพทูต้องมาสิ เฮ้ย มานี่ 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 เฮ้ย จะ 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 ปึ๊บ อืม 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 มา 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 อืม มา เสียวร่วงมากเลย ต้องผ่านแล้ว ต้องผ่านแล้ว คลิปนี้อาจจะประมาณสิบนาทีก็ได้นะครับ อุ้ย อื้อหือ อาจจะไม่ถึงสิบนาทีด้วยทำด้วยทำ what the fuck ต้องไปเป็นราชาปลาทูให้ได้ ตรงนู้น ตรงนู้นจะไปให้ได้ I am จะเป็นราชาโจรสลัด ใครที่อยากดู One Piece Stampede เออเขาก็ดูกันหมด ช่างมันเถอะ ใครที่อยากดู One Piece Stampede แบบใครหาไม่ดูไม่เจอนะครับ ผมมี ผมพอมีลิงก์นะ แม่งกว่าจะหาใน YouTube เจอ ต้องหาในเฟซ อ้าว อย่างมันนี่ เอ้ย ตกไปไล่กระทืบเกมนี้เนี่ย หัวแบบ hardcore อย่านะ อย่า อย่าร่วง เด็ดขาด เอ้ย ไม่ ถ้าร่วงไม่โดเนทนี่ นี่คือคำสั่งพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้านะเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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  ไม่ดี ไม่ดี ย่า โอ้โห โอ้ my god เอ้ย เฮ้ย ง่วงนอน ไฟ what what is the file เฮ้ยไฟล์ได้ไงเนี่ย ไอ้พิมพ์ อีกูกูเขียนเกมนี้ แม่งพิมพ์ไม่ได้ ไม่ชอบ I no love game แต่ถ้าพิมพ์ โอเค กูเกลียดเกมนี้ยิ่งกว่าเดิม ปั้ง อยากบินบ้างฮัลโหล ไฟล์มี เฮ้ย อืมอืมอืมกดติดไหม เอ็ม ดูเขาเล่นกัน ดูกูสิ แอดมินหน้าตูด เออ ลืม ไม่ช่างมันเถอะ ลืมอะไรไม่รู้ ลืมแล้ว โอ้โห อยู่ชิดขนาดนี้จะเอาให้ได้ไงดูวะ นี่มีการมาดูกูตายด้วยแน่ อื้อหือ พิมพ์ไม่ได้แล้วยังเล่นยากอีก เอ้ยเอ้ยตกใจ เอ้า อะไรวะ ครับ เขาเป็นใคร เขาเป็นใครนี่ โปรโมทดิสให้หน่อย ฮะ เอ็ม เออ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอ็ม เขา teleport ไฟเหรอ อะไรอะ พิมพ์ไม่ได้ มาดูคลิปนี้ดิ อันนี้กูโง่ อะไร เขาพิมพ์อะไร พิมพ์ไม่ได้เนี่ย หัวร้อนอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเหยียบหัวเฉยเลย แอดมินผู้กลั่นแกล้ง เย้ ผ่านแล้วทุกคน สิบนาทีแล้วป่ะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เต้นเต้น บายบ๊ายบาย